อันนี้คือ EP ที่19พักไปนานแล้วก็ออกไปนับคลิปมาแล้ว <laughs> แล้วก็เราเกิดตรงนี้ใช่ไหม สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนก็คือ ผมเห็นเขา นั่งโต๊ะนี้ ผมเห็นเขานั่งโต๊ะนี้แล้วมันมีนี่ไง skill นี่ไงโต๊ะนี้เริ่มมี skill นะ ใช่ อะไรนะเพื่อนผมทักมานะ ไม่ได้ แต่ละ skill มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะทางนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ผมจะแปลให้ทุกคนดูนะฮะว่า กด อีกฝั่งของตุ่มสตาร์นะฮะถ้าเกิดในจอยก็ไม่รู้กันว่าเอ้ยถ้าเกิดแบนนะก็ไม่รู้กันว่ากดอะไรบ้าง เกมส่วนมากที่ผมใช้คือใช้จอยนะ ทุกคนอาจจะรำคาญเสียงไอ้ <laughs> อะไรนิดหน่อยแต่ก็ทนๆไว้ก่อน ไปได้หมดล้างไหม อะไรนะ มาดูอันนี้กันนะฮะว่าความสามารถอันนี้ คืออะไรจะ อ๋อ จะส่งตำแหน่งไปยังผู้ถือเมื่อ ตามแผนที่จะเปิดอยู่ช่วยให้ รู้ตำแหน่งของตนได้ปัจจุบันอ๋อนี่ไงที่ผมบอกว่า เอาเราจะมีตำแหน่งปัจจุบันใช่ไหม ผมก็งงอยู่ตั้งนานว่าเอ้ย ความจริงมันบอกว่าจะมีตำแหน่งให้เรา แต่ว่าเราหาไม่เจอไง บางทีก็รำคาญเสียง ส่วนอันนี้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างความสมจริงเมื่อฟื้นจากความเสียหายถือว่าคงอยู่ในถาวรไม่ ได้อีกต่อไปช่วยให้ พ้นจากสถานการณ์อันตรายได้ง่ายขึ้น ก็ ไม่เท่าไหร่ มาดูเหรียญอันนี้ที่เราไม่ได้ใส่นะฮะมาดูเหรียญ จะหัวเราะอะไรมากมาย ที่เป็นนี้มันดันขัดไปอะไร อันนี้คือ ใช้โดย จำเลยหมอผีเพื่อดึงเอาอะไรสักอย่างจากโลกตัวเองมาเพื่อเพิ่มจำนวนของศัตรู เฮ้ย ที่ไม่ใส่ดัน มีความหมายซะงั้น แต่ก็ไม่เป็นไร ส่วนอันนี้ล่ะ ไม่ได้ ส่วนอันนี้ เจ๊แกนี่อารมณ์ดีจริงๆว่ะ ส่วนนี้การพูดถือจากวนเวียนเมื่อโจมตี ก็ไม่ได้มี skill อะไรมาไหม แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมี มันจะบอกตำแหน่งนี่ไง บอกตำแหน่งเราแล้ว ในที่สุดเราก็ได้ล่วงรู้ตำแหน่งเราสักที ถ้ามันมีตำแหน่งบอกแบบนี้ คือ ชิลเลยบอกเลย ว่าชิล โอเคอันนั้นคือ ทางนี้เราได้ไปหมดแล้วนะฮะ เราจะขึ้นด้านบน ด้านบนนั้นคือทางไปเราจะลงไปด้านล่างก่อนดีกว่าไหม วันนี้เราจะมาสำรวจพื้นที่ใหม่ ให้หมดเลยนะฮะ อันนี้ถ้าเราเดินไปมันก็จะ โอ้ยเราต้องกลับขึ้นไปด้านบนว่ะ เห็นไอ้เส้นขีดๆปะ ไอ้เส้นขีดขาวๆทางขวามือ เราต้องลองไปดู เราก็ต้องเก็บตังค์ค่อนข้างที่จะเยอะ ตอนนี้โอ้โหตอนนี้สบาย ถ้ามีแบบนี้นะ รู้สึก ไม่ตายด้วยวะ ไอ้ฝันด้านผิดนี่ประจำเลยนะ อ๋อ เฮ้ยหรือว่าเราจะไปทางด้านขวาให้หมดก่อนแล้วค่อยไปด้านซ้ายอีกที เพราะมันต้องการกุญแจ อันนี้มันกุญแจ จะกดพุ่งแต่ว่าเป็น ยังเศร้าเลย โอ้โหหันด้านผิดนี่ ต้องยกให้ผม เพียงคนเดียว นี่อ่ะ นี่อ่ะอ้าว แป๊บ skill ของเจ๊แกแม่งแพงวะ เจออีกแล้วเหรอ ใช่ไหม มันไม่ใช่ทางไปหรอ อ๋อไม่ใช่โอเค แต่ด้านนี้จะมีทางไปเป็นสองทาง อุ้ย จะกดตัวยิงเป็นตัวนี้กะ อุ้ย กดตัวยิงเป็นไอ้นี่ตลอด จะขึ้นไปด้านบนนะ อุ้ย ใครทักมาเนี่ย เนี่ย อันนี้จะเป็นทางไป ยังไปไม่ได้นะ เอ๊ะ วะ โอ้มันเป็นตัวกลั้น โอ้ทางนี้ อันนี้เป็นประตูกั้นนะเราต้องหาทางไป แม้ถ้ามีแผนที่นี่คือแบบเราเปิดใหม่แล้วนะทุกคน นี่เราถือว่า ได้รู้เบื้องบนไหมทางไปแล้ว ถึงจะน้อยนิดแต่มันก็เป็นทางใหม่ ใช่ไหม ถึงมันจะแบบ แค่เล็กน้อยแต่ว่ามันก็คือทางใหม่อ่ะ ตอนนี้เราก็จะไปทาง ตอนนี้ ทางด้านบนขึ้นสุดคือทางตันนะ เราก็จะเหมือนทางนี้เราจะมาแล้วไหม โอ้ตรงนี้ยังไม่มีแผนที่ว่ะ ตรงนี้ยังไม่มีแผนที่โอเคตรงนี้ยังเป็น พื้นที่ปริศนาอยู่นะ ตรงนี้ยังเป็นปริศนา ข้างบนนู้นคือทางตัน เราออกเลยฟ้า เขาว่ากันว่า 3 บาทเราก็ต้องเอานะฮะ เพราะมันคือจัง ที่ฟ้าจะหามาได้ เสร็จ ทางด้านฝ่านี้เราไปมาหมดแล้วนะ EP ที่19นี้ท่าทางน่าจะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ เหมือนว่า ให้เราขึ้นไปคุยกับลุงแกได้มั้ง ใช่ไหม
<sighs> Bapanada.
นี่ยิงโชว์ยิงโชว์กดผิด <laughs> ประจำไอ้กดยิงเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมาใหม่นะโอ้โหแล้ว ก็คือแบบ สามารถแบ่งเขต คือเขตด้านนี้เราไปมาหมดแล้วไง แล้วก็มีเขตชายป่าแล้วเขตนี้คือเขต อ๋อจากที่เราตกลงมา เขตชายป่านี่เราก็ไปหมดแล้วนะฮะ เขตชายป่าเราก็ไปหมดแล้วนะโอ้ยยังไม่หมด ยังมีช่องล่างด้านล่างสีดำๆ ทางด้านซ้ายสุดช่อง2อันนี้ข้างล่างนี่เราไปหมดแล้ว อ๋อสีน้ำเงินนี่เราก็ยังไปไม่หมดหรอ ด้านล่างสุดลงไปด้านล่างน่าจะเป็นทางล็อกมากกว่า ลุงมีอะไรคุยด้วยปะ
Madaula.
ลุงแกก็ไม่มีอะไรคุยกับเราอีกเลยนะฮะ เราจะไปด้านล่างสุดเนี่ย ชายเขียวนะปลาสีเขียว ฝั่งนู้นจะเป็นหนอน ผมอยากไปช่วยหนอนที่เหลืออยู่อะ จะมีหนอนอยู่ตัวหนึ่งอะ <coughs> อยู่ตรงนี้นะแต่ว่า ผมลืมแล้วว่าเราต้องไปทางไหนกันนะ จะลงไปด้านล่างก่อนแล้วกัน นี่ปะ ทางนี้มันโล่งโจ้งเลยนะแต่เขาจะลองเดินไปดู นั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วตังตังตัง ตัง โอ้มันไม่มีสัญลักษณ์หนอนบอก ตอนนี้เป็นสัญลักษณ์หนอนไม่มีนะ ดีนะที่เราแวะมาตรงนี้ถือว่า เรียบร้อยแล้วนะ เราเคยอยู่ตรงนั้นมาแล้ว จะลองลงไปด้านล่างดูไหม เฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนทางนั้นมันคืออะไรกัน อ๋อมันเป็นแค่นี้ กลับ จะไปไหนจะไปไหนทำคนอื่นเจ็บแล้วคิดจะหนีแล้ว หืม เก็บไม่ได้นะ โอเค เราจะลองเข้าไปข้างในดู ถ้ามันมีถ้าเรารู้ว่ามีนี่ตอนแรก นี่
Gwennonin mea. <laughs>
ไม่มีอะไรขายนะ เซฟก่อนที่จะเดินไกล สองที ไง เราต้องกลับมา แหวงหาตามแผนที่ใหม่2 บาทจะเก็บ โจ มันก็เอาเราจนได้นะ เนี่ย เราได้ที่ปลดล็อก เห็นไหมเห็นไหม นี่ จะไปซื้อของจากเจ๊ คนละสีฟ้าเลย อันนั้นคือทางไปนะ ทางข้างบนนั่นคืออะไรกัน ไปไม่ได้วะ หมด ตอนนี้หมดของจริงนะฮะ
Queno nin mea.
หมดแล้วเอาไหน save ไปที เอ้า ถ้า save มาสีฟ้าหาย EP 19จบตรง